ใส่เดียวกันเสมอรึบเลยครับ เอ๊ะ หมานหมานเลย ใส่เดียวกันเสมอรึบเลยพี่น้อง วะ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับผม ก็ออกมาผมมาป้ากันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องวันนี้ กับพานุครับผมทางช่องท่านหมื่น คนบ้านๆครับ ก่อนนานแล้วครับไม่มีคลิปไม่มีอะไรให้พี่น้องได้รับดูรับชมครับพี่น้อง ก็จนทำงานทำการหลายอย่างหลายแนวครับผมก็เลยวันนี้ก็ ตอนเช้าก็ไปมาแล้วรอบหนึ่งก็เลย สายๆก็ไม่มีงานก็เลยออกมาหาเที่ยวทุ่งครับวันนี้จะมาลองหาแหย่ปลาไหลครับเพราะว่าเขาสั่งกันหลายก็มาก็ผ่านขวดครับผ่านขวดลงอยู่นู่น เสือเขียวๆ ปล่อยให้ลงก่อน ผ่านขวดกำลังหา ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ไปดูไปลุ้นกันเลยเลยครับนะผมจะลงอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคอยย้อนครับไปหาผ่านขวดขึ้นไปนู่น ไหลไปไป น้ำก็กำลังลงพอดีเลยครับพี่น้องจักจียังไงโอเคไปลุ้นกันเลยครับผม เนี่ย ไล่หาดูหรอนี่ใต้ต้นขามเทียนมันเคยมีอยู่ครับเคยมีอยู่โอเคไป จะกระรวย อันนี้หลุม นี่หลุมท่อน้ำมันน่าหลุ่นเด้พี่น้องเอ้ยนี่ หลุมท่อน้ำ เออโอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ย หลุมรูท่อน้ำ เดี๋ยวมันมีทางแยกอยู่ หลุมรูใหญ่อยู่ มันมีรูแยกไปไหนด้วยรูแยกไปนู่น ท่อน้ำทางเดียว ถ้าใส่มันจะคือไหมพี่น้อง เดี๋ยวดูน้ำก่อนจุกน้ำก่อนจะเป็นไง หรือจะใส่ไว้ เพื่อมีปลากินเนาะพี่น้องเนาะ ดูน้ำ วนวนวนอืม ที่คืออยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวลองใส่ไว้จะคันครับ ที่คือไหม โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ เสียบหมูแล้วก็ย่อนกันเลย จะคือคือไม่คือก็ต้องคือ ลองย่อนไว้พี่น้องเลยเสื้อเผื่อจีคือ มีคือก็เหลียวไป ก็หาดูหาใส่กันไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้อง ว่าจะกี่ทำไง <coughs> ทดลอง อ่ะ โอเค อืม นั่นแหละ อืม ผ่านไว้กระยานี่แหละ โอเค ไป มา รุ่นขั้นแรกพี่น้อง กินอยู่ครับ มาลุ้นกันว่าจีได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อย โอ้ยทำไมมาแบบนี้ล่ะ โอ้ข่ายพี่น้องเลย อือ ข่ายตัวแรก ข่ายเลย โอ้ยน่าจะเป็นปลาไหลหน่อยเดี๋ยวทีเดี๋ยว ทำไงดีล่ะ เสียบเหยื่อใส่ไว้ไหมพี่น้อง เขาดูว่าจะกินไหมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ เสียบเหยื่อใส่ไว้ไหม โอเคไปเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันตัวครับ โอ้ย คันแรกมีคือพี่น้องเลย มาลุ้นคันที่สองนี่ คันที่สอง เอ้า คันที่สองกินได้พี่น้องเออ ไปเดี๋ยว มาลุ้นกันครับกี่คือไหม มาลองดู กี่คือไหม คันที่สอง อ๋อเนียนเปียไปแล้วโอ้สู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 ้อยู่สู้อยู่ นั่นเลยดิ <laughs> สวยงาม
แม่คือกันแม่
ฮะ
นี่เข่งเปี้ยนี่
แน่ โอ้ คงผ่านขวดไปกินพี่น้องเลย งามแล้ว สวยงามแล้ว ไอ้รุ่นคนผ่านขวดดูหน่อย
ทำไมออกง่ายจังวะ โอ้แม่ไปสุดสายเลย
<laughs> เน้นเปี้ย
ดูฝาดก็วะ ไม่ขยับเลยแหละ
อืม สุด
ตึง
ฟ้าเกือบสุดสาย อืม
เฮ้ยไม่รู้ไปไล่ทางไปล่ะ แต่เบ็ดประตูไปทางนี้ ไม่ว่านี่ จะแต่แทงมาเนี่ยเด้แทงออกมาทางนี้
อืม
จะไม่หลากหลากกว่าหน่อยก็นี่หนักนี่หนักยังดันอยู่เลย ฮึ ฮึเฮ้ยทำไมออกหงายล่ะพี่นุ อย่าว่าค่ายนะ แม่นจริงดิ
โอ้ โอ
โอ้้เว้
ข่าย
ย
ตอกไปสุดสาย โอ้
ปัดเด้
ก็ไม่ได้ลุ้น
ปัด
ไปพี่น้อง ของเราก็จะได้ใส่ถุงก่อนจะได้ไปลุ้นกันใหม่ โอเค <coughs> มาลุ้นเบ็ดปลาไหลในน้ำครับพี่น้องนี่ น้ำ มีแต่น้ำน้ำคักๆเลย เราก็ใส่ไว้เพราะว่ารูมันงามครับ เหมือนจะกินนะครับหลากสายไปหลายอยู่ เอาสายออกก่อนโอ้ย นี่ก็น้ำมันพันไว้นี่ก็น้ำมะขามเทศ กินไหม อืมกินกินพี่น้อง นั่น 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 โอ้ สวยงาม แก้ว นั่น แก้วแก้วแก้วเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำโอ้ยน้ำ ดีกว่าใส่รองเท้าบูทพี่น้อง ไม่งั้นก็เรียบร้อยเลย น้ำเกาะ อ่านู่น โอเค ไปจะได้ใส่ถุงครับจะได้ไปรุ่นข้างหน้ากันต่อ โอเคแล้ว สวยงามแล้ว <coughs> ได้รุ่นอีกรุ่นนึงครับพี่น้องนี่ กินอยู่ สูอยู่ ขึ้นมาแล้ว โอ้ สวยใส่เดียวกันเลยพี่น้องเลย แจ๋ว โอ้โห สวยงามเลย นี่ไปเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงก่อนครับ ไม่ได้เอาถุงมาเลยถุงอยู่กรด แก้วแก้วแก้ว ใส่เดียวกัน เป๊ะเลย สามแต้มแล้ว ผ่านกวดจากไปไหนกลับบ้านนะว่าผ่านกวด คือหายเงียบเลย นานพี่น้อง สวยงามเลยโอ้โห ใส่เดียวกันเป๊ะครับ สามแต้มแล้ว โอเคไป เดี๋ยวจะได้เอาใส่ถุงเราจะได้ไปลุ้นกันใหม่ครับพี่น้อง โอเค มาพี่น้อง มาลุ้นรุ่นนี้กัน กินอยู่ จะกินแบบไหน <laughs> ไปสุดสายเลยพี่น้องเลย ไม่มาแบบนี้หรอก โอ้ย โอ้นี่เลยตัวพี่น้องเลยนี่สวย โอเคแก้วเลยพี่น้องเลย แก้ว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  ใส่เดียวกันเสมอรึบเลยครับ เอ๊ะหมานหมานเลย ใส่เดียวกันเสมอรึบเลยพี่น้อง ว่ะ อ้วนๆเลย แก้วเฮ้ยจะได้ใส่ถุงครับพี่น้อง จักทะลุไหมน้อไม่น่าทะลุ กินอยู่กับคอ กินอยู่ตรงคอพอดีจะได้ปาดออกครับพี่น้องไป เพราะว่ามัน ปาดออกก็ต้องเซ็นเซอร์ เอ๊ะไม่ไม่ให้เห็นดีกว่าครับพี่น้องโอเคไปเดี๋ยวไปลุ้นทางหน้ากันตัวครับ ใส่ถุงครับพี่น้อง โอเค สีแต้มแล้วครับ สีแต้มแล้วไปเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับผม
เดี๋ยวเพิ่มมาที่
ครับพี่น้องก็ดูหมด ดูเบ็ดหมดเสร็จเรียบร้อย
เอาเอาไว้ก็พี่นู่นแหละ เดี๋ยวไป
ไปไหนล่ะ
ไปหาถือเนื้อ
เหนื่อย
ง่อยเลย
โอ้
หาถือเนื้อมาหลับ
เออ ผ่านขวดที่ไปซื้อเนื้อมาลาบครับพี่น้อง ก็ได้สีแต้มครับ
หลาบนี่มันก็หลอกมาไล่ตอนนี่
<laughs> ได้สีแต้มพี่น้องก็ถือว่าเปิดฤดูกาลได้ โอเคอยู่ไม่ฟ้าวเนาะ ครับพี่น้อง เอ่อ นานแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรให้พี่น้องได้รับรู้รับชมครับผมก็ จนงานครับเพราะว่า ทำงานแล้วก็พอมา ผักหลังก็มางาน เก็บเขางานเกี่ยวกับ หน้าก็ไรอีกหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องก็เลย ไม่มี คลิปให้พี่น้องได้รับรู้รับชมครับ ก็ถือว่าก็นานอยู่ที่ว่าไม่ไม่นั่น แต่ว่าก็แล้วก็อาจจะได้เริ่ม คลิปเริ่มทำคลิปทำอะไรแล้วครับพี่น้องนี่ก็เปิดฤดูกาลหาปลาไหลแล้วก็ น่าจะ น่าจะโอเคครับผม ก็ถือว่าถือว่าไม่ฟ้าวครับ สีตัวงามๆ ก็ถือว่าเปิดฤดูกาลได้โอเคอยู่ ครับพี่น้อง สีตัวงามๆบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ก็ไม่ฟ้าวครับผม ก็ ยังไงก็ <coughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ก็ถ้าไม่มีอะไรก็อาจจะได้หาปลาไหลส่งครับเพราะว่าช่วงนี้เขาสั่งปลาไหลกันหลายครับผม น้ำก็เริ่มลงเรื่อยๆแล้วครับ ก็จะเริ่มเปิดฤดูกาลแหละโอเคไปพี่น้อง งั้นก็ฝาก ไว้เท่านี้ครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้องโอเคสวัสดีครับผม